เป็นงานBeyond Boundary Together for the Future นะครับเป็น Global Conference ของเราที่มีการ Synergy คู่ค้าจากหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับรวมถึงเป็นการเปิดตัวบริษัท DELI Development ประเทศไทยด้วยนะครับวันนี้ก็จะมีทั้งในเรื่องของการสัมมนาให้เห็นกับข้อมูล Insight ของบริษัทนะครับ รวมไปถึงของในตลาดในอาเซียนเพื่อนบ้านเรารวมไปถึงมีการจัดแสดงสินค้านะครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เราเนี่ยนะครับมีสินค้าอยู่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มธุรกิจเครื่องเขียนเนี่ยเรามีประมาณ 20,000 SKU ทุกปีเราจะออกเพิ่มประมาณ 450 SKU ปีนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับข้างในเนี่ยมีสินค้าใหม่ถึง 1,500 SKU นะครับที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆเราคงได้ยินคำว่า EdTech MarTech WorkTech นะครับจะได้พบกับสินค้าเหล่านั้นในวันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่จาก DELI ฟังอย่างนี้ดูเหมือนกับว่า DELI น่าจะมี Product ที่เป็นระดับพรีเมียมราคาสูง ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับยุคปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับมันกลายเป็นว่าสินค้าต้องมีคุณภาพที่สูงมากแต่มีราคาที่ affordable ราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้และนั่นเป็นวัตถุประสงค์หลักของ DELI ในการทำตลาดประเทศไทยนะครับก็ยินดีอย่างมากนะครับที่วันนี้ได้รับการต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยในนามของ DELI ก็ต้องขอบคุณสื่อทุกท่านอีกครั้งขอบคุณจริงๆครับ มีคำถามอะไรไหมครับ ผมเหงามากเลยไม่มีใครคุยกับผมเลย
คุณอาทิตย์คะวันนี้เป้าหมายแล้วก็ภาพรวมในการจัดงาน
<laughs> ครับ เป้าหมายและภาพรวมในการจัดงานครั้งนี้นะครับเรื่องหลักๆเลยจริงๆก็คือการเปิดตัวบริษัท DELI Development ประเทศไทยนะครับเราต้องการให้ทุกท่านได้รู้จักกับแบรนด์ DELI และมีเรื่องของการวางกิจกรรมทางการตลาดไฮไลท์ของวันนี้นอกจากบริษัทแล้วก็มีเรื่องของสินค้านะครับตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่วันนี้เป็นกระแสมากนะครับเราวางตลาดไป7วันโซเอาแทบจะทุกสาขาของคู่ค้าก็คือน้องหมีเนยนะครับใครเป็นมัมหมีวันนี้นะครับได้เจอกับ Product ของน้องหมีเนยแน่นะครับนอกจากหมีเนยแล้ววันนี้เรามีอีก5 IP License ที่จะเปิดตัวในวันนี้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือเป็น IP ที่ทุกท่านรู้จักกันดีก็คือชินจังเดี๋ยวจะมีสินค้าให้ดูใน ห้องโชว์รูมของสินค้านะครับเป็น Product Showcase ครับ
DELI วางเป้าหมายระยะยาวในประเทศไทย
โอเคสำหรับ DELI เป้าหมายมันจะมีระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับระยะสั้นก็คงเป็นเรื่องของการสร้าง Brand Awareness แล้วก็ทำเรื่องของ Engagement กับผู้บริโภคนะครับมีการขยายเรื่องช่องทางการจัดจำหน่ายพอระยะกลางเนี่ยเราต้องการสร้างมาตรฐานของการศึกษาโดยเฉพาะเรื่องของ EdTech นะครับเรื่องของ Education Technology เรื่องของ WorkTech เป้าหมายของ DELI ในระยะกลางเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเครื่องเขียนอย่างเดียวเป็นบริษัทที่พัฒนา ศักยภาพในการทำงานด้วย คือถ้าเราพูดถึงเครื่องเขียนตอนนี้บ้านเรา birth rate ต่ำนะครับ แล้วถ้าเรามองถึงเรื่องการศึกษามีเฉพาะในส่วนของวัยเรียนวัยเด็กเนี่ยครับตลาดก็จะลดลงเรื่อยๆ แต่เรามองว่าการเรียนรู้เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะในสถานศึกษานอกสถานการศึกษา โดยเฉพาะที่ทำงาน DELI ให้ความสำคัญกับกลุ่มนั้น ดังนั้นนอกจากเรื่องของ EdTech ก็จะเป็นเรื่องของ WorkTech นะครับเรื่องของการศึกษา เป้าระยะยาวของเราก็คือพัฒนาประเทศไทย ศักยภาพของเด็ก ศักยภาพของวัยทำงาน ศักยภาพของผู้สูงวัย ตอนนี้เราเป็นพีระมิดคว่ำนะครับ ดังนั้นคนทำงานเนี่ยดูๆแล้ววัยใกล้ๆผมเนาะก็อยู่ใน Gen X Gen Y กัน เราไม่เกษียณ 60 หรอกครับ อายุเราจะยืนยาวขึ้น ดังนั้นเราก็จะทำงานอย่างมีความสุขด้วยอุปกรณ์ หรือว่าเครื่องมือที่ช่วยในการทำงานของบริษัท ซึ่ง DELI มองไปถึงสินค้ากลุ่มนั้นด้วยครับ
เครื่องพูดถึง
ครับ
มีมากกว่าตัวได้ถึงประมาณ 5
5-6 ตัวครับ จริงๆครับ
ท่านเนี่ย
โอเค ได้ครับ ในตัวของสินค้า IP เนี่ย นอกจาก Butter Bear แล้วก็ชินจังแล้วเนี่ยนะครับ เราจะมีสินค้า IP กลุ่มอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าจับในแต่ละ segment ของตลาด อย่างเราจะมีตัว SpongeBob นะครับ แล้วก็มี Super Wing ซึ่ง Super Wing เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสินค้า IP ที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดในโลกอยู่ใน top 5 นะครับ แต่บ้านเราเนี่ยอาจจะยังไม่มีใครมาทำตลาดอย่างจริงจัง เนื่องจาก Super Wing เนี่ยเหมาะกับกลุ่มเด็กที่เป็น Pre-teen นะครับ เป็นเด็กที่อยู่อายุสักประมาณ 6-15 ปีนะครับ เป็นสินค้ากลุ่มที่เราตั้งใจจะเอามาทำตลาดกลุ่มนี้ ในขณะที่ Butter Bear เนี่ยเดิมทีเราคิดว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น แต่กลายเป็นแม่และเด็กนะครับ มัมหมี่นี่เป็นคุณแม่เยอะมากนะครับ ความน่ารักของ Butter Bear เข้าได้ทุกกลุ่ม จริงๆ ถ้าผมหิ้ว Butter Bear มาจะดูขัดไหม แต่ผมก็เป็นแฟน Butter Bear นะครับ แล้วจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ Duck Yo ครับ เดี๋ยวจะได้เห็นข้างใน แล้วก็มี Avatar King นะครับ เป็นตัว IP ที่ดังมากในประเทศจีน อยู่โชว์รอทุกท่านอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเสร็จจากการสัมภาษณ์ ผมจะพาเข้าไปทัวร์ดูเรื่อง Product Showcase ด้วยครับ
จะยกระดับเรื่องตลาดเครื่องเขียนอุปกรณ์สำนักงานอย่างไรบ้าง
โอเคสำหรับเรื่องของการยกระดับ ตลาดของเครื่องเขียนนะครับ แล้วก็ในส่วนอุปกรณ์สำนักงานในเมืองไทย ตอนนี้ต้องบอกว่าเราใช้เทคโนโลยี enable เข้ามานะครับ อย่างที่เมื่อกี้พูดคำว่า EdTech พูดคำว่า WorkTech จริงๆ แล้วเครื่องเขียนเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ถ้าใครมีลูกหลานปัจจุบันเนี่ยเด็กแทบจะไม่ใช้ดินสอกันแล้วนะครับ ซื้อดินสอไปฝากหลานหลานถามใช้ทำอะไรนะครับ ตกใจว่าเด็กยุคนี้ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ที่เป็นเครื่องเขียนรุ่นเราแล้ว มันกลายเป็น Tech Enable Stationery นั่นหมายความว่าเครื่องเขียนที่แฝงเอาเทคโนโลยีกับดิจิทัลเข้าไปนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ DELI จะทำก็คือการยกระดับตลาดเครื่องเขียน เพื่อ step เข้าไปในส่วนของที่เป็น Tech Enable Technology Stationery นะครับ กลุ่มนี้เป็นตัวที่เรา มุ่งมั่นและก็ตั้งเป้าไว้ที่จะพัฒนาอย่าง aggressive ในขณะที่ในส่วนของกลุ่มที่เป็นการทำงาน ทุกวันนี้ผมว่าเรื่องของ AI เข้ามาสู่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว DELI มองเห็นตรงนั้นด้วยครับ ตลาดเครื่องเขียนถ้าเป็น traditional เนี่ยค่อนข้างคงที่ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Tech Enable เนี่ยเติบโตสูงมากนะครับ มีอัตราการเติบโตแบบ aggressive มากๆนะครับ เรามองเห็นถึงตรงนั้นก็เลยจะเข้ามายกระดับและพัฒนาตรงนั้น เครื่องเขียนหรือว่าอุปกรณ์สำนักงานไม่ใช่แค่เครื่องเขียนและอุปกรณ์สำนักงาน เราพูดเสมอนะครับว่าเราไม่ได้ขายเครื่องเขียน เราขายโอกาสในการพัฒนาศักยภาพทางการศึกษา และก็ศักยภาพในการทำงานนะครับ อันนั้นคือเป้าหมายสูงสุดที่เราวางไว้ครับ
มีความแตกต่างยังไงกับแบรนด์
โอเค เรื่องของ unique selling point ของ DELI นะครับที่แตกต่างจากคนอื่นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากคือเราพัฒนาสินค้าจาก R&D เนาะ เรามีทีม Engineer ในการพัฒนาถึง 200 ท่าน เรามีทีมในการออกแบบและก็พัฒนาอยู่ 5 ประเทศหลักนะครับ นอกจากนี้ในส่วนของ DELI การพัฒนาสินค้าที่เป็นหัวใจแล้วเนี่ยนะครับ เราไม่ได้พัฒนาสินค้าจากการคิดจากเราเอง เราใช้วิธีการที่เราเรียกว่า consumer centric นะครับ ดูความต้องการของผู้บริโภค อย่างตอนนี้ทุกท่านเนี่ยนะครับ ใช้ขาตั้งกล้อง ใช้โทรศัพท์มือถือ ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยี gadget ในการทำงาน นั่นคือสิ่งที่ DELI ทำการศึกษา แล้วก็เอามาเรียนรู้ผ่านระบบและก็ขบวนการ รวมถึงการใช้ AI ช่วยเราในการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ นั่นคือสิ่งที่ DELI ทำแล้วก็แตกต่างจากคนอื่น เราเริ่มต้นจากความต้องการของผู้บริโภคนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ และใส่ใจในการออกแบบแล้วก็พัฒนาเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่หลายบริษัท หรือว่าหลายแบรนด์ไม่ได้ใส่ใจ DELI ใส่ใจมาก และให้ความสำคัญอย่างมากครับ
ตอนนี้เป็นที่ปัก
ถามคนเดียวเลยเหรอครับ <laughs> ปักธงไว้อย่างนี้ครับ DELI ตอนนี้เราเพิ่งเข้ามาในเมืองไทยจริงจังด้วยการเปิดบริษัท DELI Development ประเทศไทยใช่ไหมครับ เพิ่งเปิดได้ 2 เดือนเองนะครับ แล้วก็เชิญพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ สื่อมวลชนมา เราคิดง่ายๆ อย่างนี้ครับ ภายใน 2 ปีเนี่ยเราจะ double size ธุรกิจนะครับ ไม่ว่าธุรกิจฐานเราปัจจุบันวันนี้มีเท่าไหร่ เราจะขยายให้เป็น 2 เท่าภายใน 2 ปี และภายใน 5 ปีเราจะ triple size business ให้เป็น 3 เท่า อันนั้นคือเป้าหมายของเรา แต่อยากให้ทำมากกว่านั้นนะครับ อยากจะ commit สื่อมวลชน อยากจะประกาศไปเลยว่าจะโตขึ้น 2 เท่า ประกาศไปเลยว่าโตขึ้น 3 เท่า อยากจะพูดว่าโตขึ้น 5 เท่า แล้วถึงเวลานั้น จะเชิญสื่อมวลชนทุกท่านมาฉลองความสำเร็จกับเราอีกทีหนึ่งมาไหมครับ ไม่ได้ยินเลยครับ มาไหมครับ มาครับ โอ้ขอบคุณมากครับ อะไรนะครับ ปีหน้าเลยเหรอครับ โอเค อยู่ที่พวกพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนแล้วครับ ถ้าให้ความร่วมมือกันเรารักกันอย่างนี้นะครับ ผมว่า3เท่าภายในปีหน้าน่าจะทำได้ แต่ไม่ได้เป็น commitment นะครับ
คุณอาทิตย์ครับ
ครับ
ที่เราปรับเป้าหมายปรับเรื่อง product เรามาพูดถึงเรื่อง HR หรือว่าการวางแผน
โอเค ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราให้ความสำคัญกับการศึกษาแล้วอย่างที่เรามีคำหนึ่งที่เราใช้คำว่าเข้าถึงได้ทุกคนนะครับอันนั้นคือสิ่งที่ DELI Concern นอกจากราคาที่เราทำเป็นราคาที่ affordable แล้วเข้าถึงได้ทุกภาคส่วนเรามองว่าก็ยังมีบางกลุ่มนะครับที่เราเรียกว่ากลุ่มเปราะบางไม่สามารถเข้าถึงตรงนั้นได้ DELI ก็มีโครงการ Charity นะครับจริงๆก็มีเนี่ยนะครับฝากสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับถ้าต้องการสปอนเซอร์อุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การศึกษาเครื่องใช้สำนักงานไม่ใช่แค่สำหรับโรงเรียนนะครับสำหรับ SME รายเล็กๆด้วยเรายินดีนะครับที่จะสนับสนุนตรงนั้นพูดออกสื่อแล้วเนาะกลายเป็นว่าปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นนั่นคือสิ่งที่ DELI จะทำครับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
อยากจะให้ฝากเชิญชวนแล้วก็ว่าคนที่ดู ต่างๆในธุรกิจอย่างไรบ้างครับ
สุดท้ายแล้วเหรอครับไม่ถามอีกเหรอครับ <laughs> งั้นเดี๋ยวตอบก่อนแล้วกันนะครับ
ฝ่ายก็ได้ครับ
ได้ครับอย่างวันนี้นะครับก็ต้องฝากสื่อมวลชนทุกท่านช่วยลงข่าวประชาสัมพันธ์ให้เราด้วยไม่มีใครแข็งแรงเท่าพวกท่านอีกแล้วคุ้นหน้าทุกท่านเลยนะครับไม่ได้เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินนะครับฝากสื่อมวลชนทุกท่านเลยครับท่านเป็นช่องทางที่แข็งแรงที่สุดของเราละท่านนั่นแหละครับจะทำให้ข่าวของ DELI วันนี้ได้กระจายออกไป พูดแล้วจะร้องไห้เนาะ <laughs> นะครับฝากสื่อมวลชนทุกท่านเลยนอกจากนั้นแล้วครับเรามีการทำในส่วนของที่เราเรียกว่า Brand Voice ของตัวเราเองในการผ่านช่องทางที่เป็นโซเชียลมีเดียนะครับวันนี้สื่อหลักที่มามีน้องๆนะครับที่เป็นสื่อ KOL มาอีก100ท่านนะครับแล้วก็มีน้องๆที่เป็นคู่ค้าที่จะมาช่วยในการ PR ด้วยนะครับนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เราวางแผนไว้มีในส่วนของเรื่องของเว็บไซต์ของเราแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆแล้วอ่ะที่ DELI อยากทำมากที่สุดก็คือการสร้างคอนเทนต์โดยผู้บริโภคนะครับการสร้างคอนเทนต์โดยผู้บริโภคนั่นคือสำคัญที่สุดวันนี้ถ้าเราลงข่าวด้วยเราเองเนี่ยมันเป็นมือของ DELI มือเดียวแต่ถ้าผู้บริโภคทุกคนไปเขียนถึง DELI รีวิว DELI บอกว่าสินค้าเราดียังไงสินค้าเรามีเป้าประสงค์ในการทำธุรกิจยังไงสินค้าเรา ของที่ไหนครับขอโทษด้วยนะครับ <laughs> สินค้าเราสามารถพัฒนาองค์กรของพวกเขายังไงอันนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเลยครับคือสิ่งที่เรามองหามากที่สุดคือผู้บริโภคนะครับลูกค้าทุกภาคส่วนที่เป็น stakeholder มีส่วนร่วมในการกระจายข้อมูลในการทำแบรนด์ของ DELI ออกไปในวงกว้างครับ
นี้มีช่องทาง
ช่องทางแล้วก็เวทีสำหรับผู้บริโภคที่จะเข้ามาร่วมกับเราใช่ไหมครับเดี๋ยวเราเอ๊ะเหมือนกันเหมือนเตรียมกันป่ะเนี่ย <laughs> เรามีโครงการเยอะครับหนึ่งในโครงการนั้นก็คือการที่ให้ผู้บริโภครีวิวสินค้าของเรานะครับจริงๆเป็นความลับเนาะเปิดเผยได้ยัง ได้เหรอ <laughs> โอเค ก็จะให้ผู้บริโภคทำเหมือนกับเอาสินค้าของเราไปรีวิว ว่าเขามีวิธีในการใช้เครื่องเขียนเหล่านั้น ในวิธีการที่จะทำให้เขามีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้นได้อย่างไง แล้วก็เป็นเรื่องของการประกวด เป็นเรื่องของการคอนเทนต์ คือกลยุทธ์หนึ่งของ DELI เราเรียกว่า gamification marketing ก็คือเปลี่ยนทุกอย่างออกมาเป็นเกม เป็นรูปแบบของการทำการแข่งขัน มีการ ranking ให้คะแนน ซึ่งเป็นกลยุทธ์ใหม่ที่จับใจในส่วนของพวกเด็ก Alpha เด็ก Gen Millennial นะครับ อันนี้คือแพลนหนึ่งที่เราทำ ดังนั้นท่านจะเห็นกิจกรรมเหล่านี้ของ DELI บ่อยมาก แล้วก็เยอะมาก อย่าลืมมาร่วมในรายการนี้ด้วยนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ เชิญครับ
ในฐานะที่เราทำเกี่ยวกับเครื่องเขียนเกี่ยวกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมความยั่งยืน
โอเค
ให้กับ
ครับ ต้องบอกว่าเรื่องsustainability นี่เป็นเรื่องที่ DELI ไม่เคยทิ้งเลยนะครับ โรงงานเราหลายโรงงานเนี่ยกลายเป็น Green Factory เรียบร้อยแล้วนะครับ มีโอกาสจะเชิญสื่อมวลชนทุกท่านไปร่วมงานของเราที่ไปร่วมเยี่ยมชมโรงงานของเราที่หนิงไห่นะครับ ที่ประเทศจีน นอกจากในเรื่องของตัวsustainability ที่เกี่ยวกับโรงงานและการผลิตของเราแล้ว สินค้าเครื่องเขียนของเราตอนนี้มี product line กลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่ม product line ที่ รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ใช้วัสดุที่ย่อยสลายไม่ได้ในการทำ product นะครับ ขอโทษด้วยครับ ก็จะเป็นตัว key item อีกอันหนึ่งที่จะมีโชว์อยู่ด้วยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องเขียนที่ย่อยสลายได้ ไม่สร้างมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่สร้างปัญหาให้กับ สังคม อันนั้นคือสิ่งที่ DELI ให้ความสำคัญและมีอยู่ใน Product Line ที่นี่ด้วย เดี๋ยวจะเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยครับ ครับ
การรับมือแล้วก็มีการวางแผนในเรื่องของ price war ยังไงบ้าง
โอเคสำหรับเรื่องprice war นะครับที่ว่าเรามีการรับมือแล้วก็วางแผนยังไงบ้าง ต้องบอกอย่างนี้ครับ ความที่ DELI เนี่ยมีสินค้าที่เป็นเครื่องเขียนอยู่ประมาณ 20,000 SKU ใน 20,000 SKU เนี่ยจะมี price range ตั้งแต่ตัวที่เป็นระดับพรีเมียมเครื่องเขียนนะครับ ระดับกลาง และก็ระดับ Economy ดังนั้นสิ่งที่เราทำคือเราจะจับตาม segment ของตลาดนะครับ ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มตลาดกลาง เราก็จะแข่งขันกับแบรนด์ที่อยู่ในตลาดกลาง แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำคือเราจะไม่ทำราคาเพื่อที่จะไป dump ตลาด เราจะประคองตลาดไปร่วมๆกับคู่ค้า เราไม่อยาก ให้คู่แข่ง หรือว่าให้คู่ค้าต้องเกิดปัญหาเรื่องของการแข่งขันเรื่องราคา หรือว่าการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม เพราะว่าเราถือว่าเราเป็นบริษัทขนาดใหญ่ จริง ๆ แล้ว DELI ใช้คำว่าจริง ๆ แล้วนี่อาจจะแปลกไปนิดนึง DELI เป็นบริษัทเครื่องเขียนที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับถ้าเรื่องของราคาเนี่ยเราสามารถแข่งขันได้อย่างไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับแต่เรามองว่ามันไม่ใช่การแข่งขันที่เป็นธรรมดังนั้นเราแข่งขันด้วยการที่ทำสินค้าให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามีคุณภาพที่สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าแต่ละกลุ่มแล้วก็พัฒนาตลาดร่วมกันอย่างยั่งยืนเราไม่เคยมองคู่แข่งเป็นคู่แข่งทางการตลาดนะครับเรามองว่าเขาช่วยเราสร้างฐานทางการตลาดให้ขยายและเติบโตขึ้นยิ่งถ้าคู่แข่งของเราทำ Tech Enable ที่เป็นเครื่องเขียนมันจะทำให้ตลาดกลุ่มนี้โตขึ้นนะครับมันขยายตลาดออกไปเพิ่มขึ้นถ้ามีเราเพียงลำพังอะครับ ตลาดไม่โตหรอกครับการแข่งขันเนี่ยจริงๆแล้วทำให้เราพัฒนาแล้วก็ทำให้ตลาด